Audio Jungle.
ดอกเตอร์ทิพย์ ภาสว่าง เป็นบุตรของคุณพ่อสำเริง ภาสว่าง อาชีพข้าราชการครู ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ และคุณแม่บุญมา ภาสว่าง อาชีพแม่บ้าน เป็นบุตรคนที่เจ็ดของพี่น้องจำนวนเจ็ดคน สมรสกับคุณครูชยานิต ภาสว่าง มีบุตรและธิดาสองคน การศึกษา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านอาจสามารถ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด จบมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนอาจสามารถวิทยา เข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ วุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพครูเทคนิคชั้นสูง สาขาครูเทคนิคไฟฟ้าสื่อสาร เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ย้ายมารับราชการที่วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับทุนการศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี เมื่อจบการศึกษามานอกเหนือจากที่ทำการสอนที่วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ยังให้การช่วยเหลือวิทยาลัยธีรภาดาเทคโนโลยี ในตำแหน่งที่ปรึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน เป็นครูที่ผลิตสื่อการสอนสาขาอิเล็กทรอนิกส์ในรายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ ผลงานที่โดดเด่นในช่วงรับราชการครูที่วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด เป็นหัวหน้าทีมในการส่งหุ่นยนต์เข้าแข่งขันในระดับภาคและระดับชาติ เป็นกรรมการหุ่นยนต์ เอ บี ยู กรรมการสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ กรรมการโครงงานวิทยาศาสตร์เอสโซ จึงได้มีโอกาสได้เข้าอบรมการเรียนโปรแกรมทั้งในและต่างประเทศ ได้ฝึกอบรมการเขียนโปรแกรมที่ประเทศเกาหลีใต้ ได้ร่วมพัฒนาโปรแกรมบนมือถือในระบบ Android ที่ประเทศจีน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับทุนในการศึกษาต่อในระดับสาขาบริหารการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ทุนในประเทศของกระทรวงพลังงาน ในการศึกษาต่อระดับปริญญาเอก สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในขณะเดียวกัน ได้ผลงานวิชาการในระดับชำนาญการพิเศษ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การศึกษาด้วยความภาคเพียร จนสามารถจบปริญญาเอกได้เมื่อปี สองพันห้าร ร้อยห้าสิบแปด ในขณะเดียวกัน ท่านก็ได้ทำผลงานวิชาการในระดับวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยผลงานด้านการสอน การสร้างนวัตกรรมสู่กรรมการตัดสินทั้งในระดับอสจ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงระดับชาติ ส่งผลให้ท่านได้รับวิทยาฐานะเชี่ยวชาญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ท่านได้เปลี่ยนการบริหารจากคุณครูสู่ตำแหน่งผู้บริหาร โดยได้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพยัคฆภูมิพิสัย ในวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อที่จะมุ่งมั่นในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น ได้รับทุนในการศึกษาดูงานต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อศึกษาระบบกลไกการควบคุมของเครื่องจักรแบบอัตโนมัติ ท่านเป็นบุคคลที่เป็นผู้นำในด้านการนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที เข้ามาจัดการเรียนการสอน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษา ท่านสามารถสอบเพื่อบรรจุตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยสมรรถนะและความเป็นผู้นำของท่าน และความไว้วางใจของพวกผู้เข้ารับการอบรมทั่วประเทศ ในโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานรุ่น ตั้งแต่เด็กจนถึงตำแหน่งผู้อำนวยการ ท่านเป็นคนมีความอุตสาหะ ใช้เวลาแต่ละนาทีด้วยความคุ้มค่ามากที่สุด ท่านพูดหลายครั้งว่า คนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ใครจะสามารถบริหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้มีคุณค่า และมีประโยชน์มากกว่ากัน ท่านเป็นคนศึกษาแบบไม่หยุดยั้ง ใฝ่รู้ในสิ่งที่จะค้นคว้าหา ทั้งด้านเทคโนโลยีและด้านการแพทย์ เวลาว่างเสาร์อาทิตย์ ท่านเข้าศึกษาต่อในสาขาเภสัชที่แพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อหาประสบการณ์เพิ่ม และยังคงให้สุขภาพหรือการดำรงอยู่ซึ่งยาแผนไทย เพื่อรักษาคนไทย เพื่อดูแลสุขภาพของทุกคน เราจะมุ่งมั่นพัฒนาวิทยาลัยเทคนิคพิมาย ให้เข้าสู่วิทยาลัยแห่งนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล และกรอบคุณวุฒิวิชาชีพ